พี่ได้ยินหรือเปล่ามีเสียงเดินนะ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องกิจเดินในป่านะก็ นี่จะเป็นช่องรองของผมนะก็วันนี้ผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยังบนห้างนะ จะขึ้นไปนอนห้างเป็นเวลาหนึ่งคืนนะ ซึ่งคืนนี้เนี่ยผมจะต้องพัก บนห้างคนเดียวนะแล้วก็ จะต้อง อ่า ก่อไฟเอาไว้ด้วยนะด้านบนนะซึ่งถ้าไฟเนี่ยแน่นอนนะว่าผมเนี่ยจะก่อเป็นเวลาช่วงมืดนะจะต้อง มีจุดรองรับสำหรับไฟอาจจะไหม้ด้วยนะซึ่งจะก่อแค่ เป็นนิดๆนะ ก็ยังไงก็เนี่ยผมจะเดินทางขึ้นไป ฝากพี่ๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับ สัตว์ป่าอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า อาจจะมีพวกสัตว์ป่าเนี่ยลงมา หากินพวกผลไม้ป่านะตามข้างล่างห้างนี้ยังจะมีอยู่นะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันไปดีกว่านะไปกันครับ ตอนนี้พี่ๆบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าทำไม ผมเนี่ยผูกเปล บนห้างนะ ก็คือตอนนี้เนี่ย ห้างมันเก่ามากนะผม ก็ไม้มันแห้งผมกลัวว่ามันจะพังนะ ก็เลยต้องมา ผูกเปลไว้ก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ห้างแต่ละที่นี่อาจจะแห้งไปหมดนะเพราะว่า ด้วยความแห้งของใบไม้นะ เสียวไม้หักมากเลยนะพี่ ก็ไม่น่าจะหัก นะ ครับตอนนี้เราอยู่บนห้างนะ ระหว่างนี้เราก็มากินมะม่วงรอกันก่อนนะพี่ๆนะ เพราะว่า ตอนนี้นี่ลมเย็นมากแล้วก็ เหมาะสำหรับการพักผ่อนเลยนะ ลมเย็นมากเลยนะตอนนี้เนี่ย ผมอยากจะนอนเลย ที่ผมทิ้งเปลือกมะม่วงลงไปด้านล่างแบบนี้เพราะว่าตอนมืดเนี่ย อาจจะมีพวกสัตว์ป่าเนี่ย มาได้นะพี่ๆมาหากินหาดม พวกผลไม้ป่าเนี่ยก็พอดีเลยนะ ผมก็ทิ้งเอาไว้เผื่อจะได้เจอพวกมันนะ มะม่วงเนี่ยเป็นมะม่วงหวานนะครับ ผมกินให้ดูเลย อ่ะ ทิ้งไว้สักชิ้นนะเพื่อ มีตัวอะไรมากินได้ มีเกลือด้วย เริ่มจะมืดแล้วนะตอนนี้ พริกเกลือทำมาจากบ้านนะ ก็ผมเดินมาที่นี่เนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลา ประมาณสามโมงได้นะ ก็ถึงที่นี่ก็ เกือบเกือบหกโมงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างครึ่ง ของภูเขานะเพื่อนๆมองเห็นเนี่ยฝั่งนู้นเลย คนนี้ก็นอนที่นี่คนเดียวไปก่อนนะ เสียงนกก็ เพลินหูเลยนะตอนนี้ ลูกจะสุกหน่อยๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันตอนมืดอีกรอบหนึ่งนะว่า เราจะได้เจอกับพวก สัตว์ป่าหรือเปล่านะที่มาหากินในช่วงมืดเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้จะมีเยอะนะ แต่ ช่วงแรงๆแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลงมาหรือเปล่านะ ก็ฝากพี่ๆรอดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆครับตอนนี้เป็นเวลาช่วง หนึ่งทุ่มแล้วนะหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วก็ ในป่าเนี่ยก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะผมคิดว่าเนี่ย ประมาณช่วงประมาณ สามถึงสี่ทุ่มนะก็จะมี พวกสัตว์ป่าเนี่ยออกมาหากินนะก็จะเป็น ไม่หมูป่าก็ พวกเก้งอะไรพวกนี้นะควรจะหากิน ช่วงมืดแถวๆพวกนี้นะเพราะว่าตอนช่วงเช้าเนี่ยควรจะเป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่นะพี่ๆ ก็ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ผมเปิดไฟเนี่ยเหมือนว่า พวกแมลงเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะมาก ปกติเนี่ยมันไม่เยอะแบบนี้นะก็มันไม่ค่อยมาได้วันนี้เนี่ยมันมาเยอะมากนะ ก็ อาจจะนอน ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่าพวกมันเนี่ยจะชอบมา เกาะตามหน้าเรานะซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยช่วงนอนก็จะต้องหาอะไรปิดหน้าไว้นะ พี่ดูดิมันเริ่มมาเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะรอให้มืดกว่านี้นะ ช่วงสองสามทุ่มก็น่า ผมคิดว่าในพานน่าจะอยู่แถวนี้เหมือนกันนะ แถวนี้น่าจะมีสัตว์ป่าเยอะแน่เลยในพานเนี่ย ยิงปืนนะเมื่อกี้เนี่ย ผมว่า ยังไงก็ แถวนี้น่าจะมีสัตว์ป่าเยอะอยู่แล้วในพานมันจึงมานอนแถวนี้นะเมื่อกี้น่าจะยิงสัตว์ป่าแน่นอน เดี๋ยวเรารอช่วงสองสามทุ่มสักครู่หนึ่งนะ ครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมนั่งรอเวลาอย่างเดียวนะ ใกล้จะสามทุ่มแล้วตอนนี้สองทุ่มครึ่งกว่านะ ก็ยังไงก็ดูไปเรื่อยๆนะว่าจะได้เจอหรือเปล่านะคืนนี้เนี่ยเพราะว่ามานอนคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะมีเสียงรบกวนพวกมันนะ ก็ นอกจากจะมีนายพรานเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆนี้เนี่ยที่พี่ๆได้ยินเสียงปืนไปเมื่อกี้นะ แน่นอนนะเป็นเสียงของนายพรานนะ ผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะนอนด้านล่างนู้นนะเพราะว่ามาจากเสียงเสียงเนี่ยมาจากด้านล่าง พี่ดูนะตอนนี้เนี่ยผมอยู่สูงมาก เนี่ยบนห้างเนี่ย นอนแค่คนเดียวนะ อากาศนี่คือเย็นสบายนะไม่เหมือนแถวบ้านนะคือมันจะร้อนมากแถวบ้านเนี่ย นี่ก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมวางไว้ข้างๆส่วนมีดเนี่ยผมจะวางไว้ในใส่ในกระเป๋าเนี้ย เนี่ยพี่ เป็นต้องปลอดภัยไว้เหมือนกันนะมีด ก็จะต้องพกไว้ตลอดนะของพวกนี้ แกป่า นี่แมลงนี่เยอะมากนะ พี่ดูทางนี้แมลงทางนี้ก็เยอะ มันจะตามแสงมานะส่วนมากในป่าเนี่ยจะเยอะกว่าแถวบ้าน แถวบ้านอีกนะ ก็ต้องรอดูคืนนี้อย่างเดียว ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะพี่ๆนะผมเนี่ยยังไม่ได้เจออะไรเลยนะ พี่ได้ยินหรือเปล่ามีเสียงเดินนะ ผมเห็นตัวนะเหมือนว่าจะเป็น หมูป่านะพี่พี่ หนึ่งตัวมีหนึ่งตัวนะ เหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะผมไม่รู้ว่ามันไปตรงไหนต่อ เมื่อกี้ผมโยนมะม่วงมะม่วงลงไปให้อีกลูกนะ โอเคครับที่คืนนี้ผมขอนอนก่อนนะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเนี่ย เป็นกำลังใจในการเดินป่า ถ่ายคลิปแบบนี้ให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วย มันยังอยู่แถวด้านล่างนะแต่ว่าผมจะไม่ส่องมันนะเดี๋ยวมัน จะหนีอีกนะขอขอนอนต่อเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับ